สวัสดี ท่านผู้ชมทุกท่าน <coughs> วันนี้กลุ่มอนุรักษ์สมุนไพรชุมชน หมู่ที่หนึ่งตำบลหนองไม้กองอำเภอไทรงาม จังหวัดกำแพงเพชร วันนี้ผมเองโก้กำแพงเพชร ขอนำเสนอ พี่น้องเป็นผลิตภัณฑ์นะครับ แก้ปวดแก้เมื่อย ครับวันนี้ผมขอนำเสนอในรูปแบบ สมุนไพรผงนะครับ ชงกับน้ำร้อน นะครับ รับประทานก่อนนอน นะครับ และตอนที่ท่านตื่นนอนนะครับ เป็นสมุนไพรผงชงกับน้ำร้อน ตัวนี้จะมีสมุนไพรสุดแสนจะสะเดา สิบเก้า รายการ สมุนไพร สิบเก้า ตัว ไม่ว่าจะเป็นม้าห่อเล็ก ม้าห่อใหญ่ ม้าเหลือง <coughs> นะครับ ม้าแดง ม้าดำ มหากำลังเอ็นเหลืองไพรม่วง ขมิ้นขาว ขมิ้นแดง ห่อสะพายควาย สบู่เลือด สิบเก้า ตัว ตัวนี้นะครับพี่น้อง เดี๋ยวผมนับให้ดู หนึ่งนะครับนะ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบซองพี่น้อง เวลารับประทานนะครับ หนึ่งซอง นะครับ เราแบ่งครึ่ง หนึ่งซอง รับประทานได้สองแก้ว แบ่งครึ่งชงกับน้ำร้อนรับประทานก่อนนอนตอนที่เรา จะนอนและตอนที่เราตื่นนอน ก่อนนอนและตอนตื่นนอนนะครับ ตัวนี้ชงกับน้ำร้อนนะครับ มันจะมีความหอมกลุ่นละมุนละไมด้วยสมุนไพรแท้ๆ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เวลาท่านรับประทานเข้าไปท่านจะฟินไปทั้งวัน สุขสันต์กันทั้งคืน สดชื่นกันทั้งปี รู้สึกดีกันไปทั้งเดือนเลยพี่น้อง ตัวนี้ตอบโจทย์ปัญหาคนปวดคนเมื่อย โดยตรงเอ็นใหญ่เก้าร้อย เอ็นน้อย เก้าพัน กระดูกสามร้อยท่อน ท่านที่ทำงานหนัก นะครับ ใช้แรงงานนี่รับประทานเข้าไปแล้วเห็นผล รับประกันไม่มีสารสเตียรอยด์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นสมุนไพรทั้งหมด เอาไปชงกับน้ำร้อนพี่น้อง รับประกันโดยโก้กำแพงเพชร นะครับ ถ้าเอาไปทานแล้วไม่ดีไม่ตอบโจทย์เรารับประกันคืนเงินด้วย นะครับ แบบนี้พี่น้องซองสีชมพู สวยหรูงามตานะครับนะ ในนี้จะมีรายละเอียดมีเบอร์โทรศัพท์ พี่น้องสั่งซื้อทางไปรษณีย์นะสั่งซื้อกันได้ทางเพจ Facebook ไลน์ YouTube Google TikTok Lazada Shopee มีเบอร์โทร ศูนย์ แปด หก สอง ศูนย์ หนึ่ง หก เก้า ศูนย์ เจ็ด สั่งซื้อกันเรามีขนส่งระบบ เก็บเงินปลายทางนะครับ ของของถึงมือแล้วค่อยจ่ายตังค์เรามีสาว สุดสวยบุรุษสุดหล่อส่งถึง บ้านของท่านอย่างแน่นอนเอาวันนี้ผมเองโก้กำแพงเพชรอธิบายเรื่องสมุนไพรแก้ปวดแก้เมื่อยเอาไว้แต่เพียงเท่านี้คลิปหน้า โอกาสหน้าเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีครับ